สื่อลาวโอดครวญนะครับตั้งคำถามว่าไทยกำลังจะทิ้งลาวหรือเปล่า ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกครั้งทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศลาวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ประสบปัญหาเรื่องของภัยพิบัติโดยเฉพาะเรื่องราวของน้ำท่วมซึ่งท่วมปีหนึ่งเนี่ยหนักมากแล้วเชื่อไหมครับว่าทุกครั้งที่เราได้ยินข่าวว่าประเทศลาวเนี่ยถูกน้ำท่วมหนักมากก็จะมีฝั่งประเทศไทยนี่แหละครับโดยเฉพาะพวกหน่วยอาสากู้ภัยต่างๆหรือว่าเป็นคาราวานนะครับยอมข้ามฝั่งไปช่วยเหลือพี่น้องชาวลาวกันเป็นจำนวนมากถ้าใครนึกได้นะครับเมื่อประมาณเกือบๆ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ประเทศลาวเนี่ยเขาน้ำท่วมอาจจะเป็นเพราะว่าเขื่อนแตกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับก็มีคนไทยจำนวนหนึ่งรวบรวมกันเป็นแก๊งเลยแหละโดยเฉพาะกู้ภัยต่างๆนะครับยอมที่จะขนเครื่องไม้เครื่องมือนะครับไปช่วยเหลือคนลาวจำนวนมากที่ประเทศลาวใจหลักสำคัญก็คือไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยครับก็คือต้องการไปช่วยเหลือคนที่เขากำลังลำบากที่อยู่ฝั่งสปป.ลาวตอนนั้นผมจำได้ว่ามีกู้ภัยจำนวนมากและออกข่าวเยอะมากเลยนะครับที่มีการร่วมไม้ร่วมมือกันไปช่วยเหลือคนลาวในจังหวะนั้นปรากฏว่าในช่วงเวลาไล่ๆกันเองนะครับก็มีสาวสองคนหนึ่งนะครับเขาเนี่ยนะครับทำการอัดคลิปลงเว็บไซต์ชื่อดังที่เราหลายคนก็ใช้กันนี่แหละเขาพูดทำนองประมาณว่าทำไมคนลาวจะต้องไปขอบคุณประเทศไทยพร้อมตั้งคำถามนะครับว่าแล้วคนไทยไปช่วยเหลือคนลาวทำไมคนลาวไม่ได้เรียกร้องอะไรสักหน่อยแล้วก็ยังโอดอวนไปยังเวียดนามนะครับว่าประเทศเวียดนามดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้จนสุดท้ายแล้วสาวสองคนนี้ก็ถูกทั้งคนไทยและคนลาวรุมด่านะครับเอาง่ายก็คือทัวร์ลงที่สำคัญนะครับคลิปแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่คลิปเดียวยังมีอีกหลายๆคนครับทำแบบนี้ลงเว็บชื่อดังแล้วก็เผยแพร่เป็นสาธารณะก็ทำให้คนเหล่านี้ครับโดนทัวร์ลงหนักมากเพราะเนื้อหาที่เขาทำกันเนี่ยมันก็จะไปอวยประเทศเวียดนามกันไปซะส่วนใหญ่แล้วก็บอกนะครับว่าคนลาวรู้สึกอย่างกับไทยยังไงและคนลาวรู้สึกกับประเทศเวียดนามอย่างไรซึ่งใจความสำคัญก็จะพูดประมาณว่าคนลาวเนี่ยนะครับรักอีกประเทศหนึ่งมากกว่าไทยอะไรประมาณนี้ซึ่งก็มีทัวร์จำนวนหนึ่งไปลงคนกลุ่มนี้เช่นกันนะครับโดยที่เขาเนี่ยบอกว่าคนลาวเนี่ยในอดีตอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยเขารักไทยมากกว่าอีกประเทศหนึ่งพร้อมกับตั้งคำถามนะครับว่าสาวสองเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนมาถึงมีแต่ข้อมูลชุดเก่าแบบนี้ไม่ได้อัปเดตข่าวสารอะไรเลยซึ่งข้อมูลหรือว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเกิดขึ้นมาเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแล้วอย่างไรก็ตามครับมันก็เกิดดราม่าในช่วงเวลานั้นมันทำให้หน่วยกู้ภัยต่างๆที่พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนเราในขณะนั้นเองก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าน้อยใจเป็นอย่างมากเพราะพวกเขาหลายคนเนี่ยตั้งใจนะครับไปช่วยเหลือคนที่เขากำลังประสบภัยพิบัติแต่ปรากฏว่าต้องมาได้ยินอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอ้เรื่องนี้ก็ถูกนำเสนอข่าวตามเว็บไซต์ชื่อดังในสมัยนั้นด้วยนะครับก็ทำให้กู้ภัยหลายคนก็บางคนเนี่ยก็ยอมถอนตัวกลับประเทศไทยเลยไม่ได้ช่วยเหลืออะไรอีกต่อไปแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่รู้สึกได้ว่าไม่เป็นไรหรอกใครจะว่ายังไงก็ช่างพวกเขาขอแค่ว่าเขาไปช่วยเหลือคนลาวก่อนก็เพียงพอแล้วก็ยังเดินหน้าที่จะทำการช่วยเหลือพวกเขาต่อไป นะครับอย่างไรก็ตามครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยมันก็มีดราม่าหลายๆครั้งที่ชาวเน็ตของคนลาวเองเนี่ยนะครับก็ใช้คำพูดคำจาที่อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่าบางส่วนเนี่ยก็ไปอวยพรประเทศหนึ่งมากกว่าอีกประเทศหนึ่งมันทำให้เกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะครับว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยคนไทยหลายๆคนก็มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือคนลาวแต่เพราะเหตุใดทำไมคนลาวบางส่วนเนี่ยถึงเลือกที่จะเข้าข้างอีกประเทศหนึ่งมากกว่าหรืออวยอีกประเทศหนึ่งมากกว่าอะไรอย่างนี้แต่ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าทุกครั้งที่คนเหล่านี้ออกมาทำคลิปอวยพรประเทศหนึ่งมากกว่าประเทศไทยเนี่ยคนเหล่านี้ก็มักจะถูกทัวร์ลงครับทั้งคนลาวและคนไทยอยู่เป็นประจำล่าสุดเองครับสื่อลาวเองเนี่ยเขาก็ออกมานำเสนอนะครับว่าปัจจุบันนี้มีหน่วยกู้ภัยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่ตัดสินใจเข้าไปช่วยคนลาวซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอย่างมากสื่อลาวเล่าต่อนะครับว่ามันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่หน่วยกู้ภัยต่างๆเนี่ยพยายามเข้าไปช่วยเหลือคนลาวแน่นอนครับเวลาไปช่วยเหลือใครเนี่ยเราเองก็ต้องการคำชมอยู่แล้วว่าเก่งจังมีน้ำใจนู่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่าก็มีคนลาวจำนวนหนึ่งครับออกไปโพสต์ตามโซเชียลว่าหน่วยกู้ภัยไทยเหล่านี้เนี่ยเผือกกลับกลายเป็นว่าโดนด่ามาซะอย่างนั้นนะครับหน้าชากันกลับประเทศเลยทีเดียวก็ต้องบอกนะครับว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้หน่วยกู้ภัยบางส่วนยอมกลับประเทศไทยเลยไม่ช่วยมาละแต่ก็มีบางส่วนครับเดินหน้าช่วยเหลือต่อไปและก็ออกมาตอบโต้คนที่โพสต์ดังกล่าวนะครับว่าจะเผือกจะอะไรก็ตามเนี่ยพวกเขามีเจตนาก็คือต้องการไปช่วยเหลือไม่ได้คิดอะไรเลยพูดไปในๆนะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยมือไม่พายแต่เอาเท้าลาน้ำทำให้คนอื่นต้องลำบากเพิ่มเติมขึ้นไปอีกในที่สุดก็เกิดการโต้เถียงกันระหว่างไอ้คนโพสต์ดังกล่าวนะครับกับหน่วยกู้ชีพของไทยแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วทัวร์ก็ไปลงเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดของลาวนะครับแล้วก็ให้กำลังใจหน่วยกู้ภัยของไทยอย่างเต็มที่พร้อมกับชื่นชมนะครับเชื่อไหมครับว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเองเนี่ยพร้อมกับเหตุการณ์ดราม่าที่ผ่านมาในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องกุนคแมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่นายกสหพันธ์มวยลาวนะครับเข้าไปเข้าข้างกัมพูชาแล้วก็หาว่าไทยเนี่ยของปลอมอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันทำให้ปัจจุบันนี้นะครับคนไทยบางส่วนเนี่ยเลือกที่จะไม่ไปช่วยหรือว่าอยู่เฉยๆนะครับไม่ได้ส่งของไปช่วยเหมือนที่เคยทำอะไรแบบนี้ก็ทำให้สื่อลาวบางส่วนเริ่มเคลื่อนไหวแล้วก็นำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะครับพร้อมกับตั้งคำถามนะครับว่าหรือว่านี่จะเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าคนไทยหลายคนเลือกที่จะเทลาวหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอนาคตถ้าสมมติว่าประเทศลาวนะครับเกิดอุทกภัยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มีหน่วยกู้ภัยเหล่านี้จากฝั่งไทยไปช่วยแล้วพี่น้องชาวลาวจะต้องทำอย่างไรกันอันนี้เป็นคำถามที่ถูกตั้งขึ้นจากฝั่งสื่อของลาวเองนะครับอย่างไรก็ตามครับไอเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นมันก็เกิดว่าเป็นดราม่าเหมือนกันแล้วก็มีการไปคอมเมนต์กันในใต้โพสต์ดังกล่าวเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งที่ผมไปอ่านมาเนี่ยก็สรุปได้ประมาณคร่าวๆนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนลาวก็ยังเข้าข้างประเทศไทยอยู่ดีพร้อมกับตั้งคำถามนะครับไปยังไอ้กลุ่มคนที่เป็นเหมือนกับเกรียนคีย์บอร์ดต่างๆว่ามือไม่พายเอาเท้าลาน้ำแบบนี้ถ้าวันนึงลำบากขึ้นมาแล้วใครจะช่วยซึ่งไอ้เกรียนคีย์บอร์ดเหล่านั้นเองก็ยังไม่ได้ออกมาตอบคำถามหรือว่าตอบโต้แต่อย่างใดนะครับแต่ปัจจุบันนี้ไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดเหล่านี้ก็ถูกมองนะครับว่าเป็นพวกภาระสังคมเป็นปัญหาสังคมไปแล้วเพราะจะทำให้คนเราหลายๆส่วนเนี่ยลำบากแน่ถ้าหากว่า คนไทยไม่ไปช่วยเหลือหรือว่าไม่ส่งของไปช่วย ก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดเหล่านี้ที่อยู่ฝั่งสปป.ลาวนะครับเขาจะคิดหรือว่าไตร่ตรองได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องมาติดตามรับฟังรับชมกันต่อไปแล้วกันนะครับ คุณล่ะครับคิดอย่างไรกับคลิปวันนี้เอาเป็นว่าคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากฝากกด Subscribe ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ